สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับในเกม Call of Duty Warzone ครับ ทีนี้เนี่ยมันมีอัปเดตใหม่ใช่ไหม อัปเดตใหม่ปืนใหม่เข้ามาของ Black Book เห็นไหม ผมจะ ตอนนี้ผมได้เจอ การปลดล็อกแล้ว ตอนนี้เนี่ยเขียนอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ให้ที่จริงอ่ะมันให้เราอ่ะฆ่า สัตว์ไม่ดิไม่ได้ฆ่ามันให้เราทำ damage ด้วยปืนไรเฟิลจู่โจม 1,000 damage ต่อแมตช์ อันนี้ผมลองแล้วมันขึ้นจริง ทั้งหมด15แมตช์แล้วก็จะได้ปืนนี้มา ไปเลย กดหรือไม่ถ้าคุณบ้านรวยก็นี่ เงินแก้ปัญหาได้ ปืนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็แต่ตอนนี้ยังบั๊ก มีบั๊ก เวลา reload กระสุนไม่เข้า ปืนไม่ได้ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากอัปเดตเพิ่มปืนใหม่มาหนึ่งกระบอกที่ปลดล็อกกัน ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ